สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มจะพา ทุกคนมาเติมบัตร เติมเงินใส่บัตรโดยสารนะคะ ที่นี่คือ สถานีรถไฟ ของเกาหลีใต้นะคะ อันนี้คือบัตรโดยสารนะคะ บัตรโดยสารรถนะคะ บัตรโดยสารรถประจำทาง จะขึ้นรถไฟหรือว่ารถ รถประจำทางเป็นรถเมล์แบบบ้านเราอะค่ะ มาดูกันนะคะว่าต้องเติมยังไง สักครู่นะคะ หน้าตาของตู้เติมเงินบัตรโดยสารก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน อ่า แล้วเราก็ไปเติมเงินกัน อันนี้ส่วนตรงนี้เป็นบัตรโดยสาร บัตรโดยสารนะคะ จะเขียนว่า T-Money นะคะ เราก็กดไปเลยค่ะตรงนี้นะคะ
교통카드를 올려주
แล้วก็เอาบัตรวางไปในช่องนี้นะคะ
충전할 금 액을
มันก็จะขึ้นบอกว่าจำนวนเงินเราเหลืออยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน เราจะเติมไปอีก หนึ่งหมื่นนะคะ กดตัวนี้ค่ะ ก็กดตัวนี้นะคะ แล้วก็หย่อนเงินเข้าไปตรงนี้ค่ะทุกคน
충전이 끝났
อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็จะบอกว่ารอสักครู่นะคะ แล้วเราก็หยิบบัตรออกมาได้เลยค่ะ
카드로 충전을
เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็ไปเช็คยอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ายอดเงินของเรามันเหลือเท่าไหร่เอ่ย
원하시는 서비스를 선택하여 주십시오.
กดตัวนี้ค่ะ
교통카드를 올려주십시오.
แล้วก็วางบัตรอีกครั้งนะคะ
충전할 금액 을 선택 하여 주십시 오.
มันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะว่ายอดเงินของเราเหลืออยู่ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยวอนนะคะ โอเคค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ
원하시는 서 비스를 선택 충전할 금액을 선택하여 주십시오.
แล้วก็เอาบัตรกลับคืนมานะคะ ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ในบัตร โดยสารของเราคือบัตรโดยสารนะคะ เราสามารถใช้ขึ้นรถเมล์หรือว่ารถไฟ ที่เกาหลีใต้นะคะ ตอนนี้ก็แหม่มอยู่ที่สถานี สถานีรถไฟนะคะ ที่เกาหลีใต้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ